สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดี
วันนี้เข้าสู่รายการ NT เข้าสู่รายการ NTRO เชียร์ นี่รายการเรามาทำอะไรกันนะ เล่นปืนปากกานะ โดยที่จะมีแบบเพียวๆนะ การเล่นแบบเพียวๆมันก็เกิดอันตรายไหม
อันตราย
อันตรายขนาดไหนอะ อันตรายถึงกับไม่แก่ไม่ถึงกับชีวิตใช่ไหม แต่ว่าโปรดว่าอย่าไปเล่นนะผู้ปกครองก็เตือนกันด้วยอันนี้เรามีเจ้าหน้าที่อุทยานในการรับชมและมี security เนี่ยคอยช่วยเหลือ ถามจริงอยากโดนไหม แต่ว่าอันเป็นคนรักเขาก็มานะ นี่เราก็ต้องอนุญาตพ่อแม่ก่อนที่จะเล่นปืนปากกาแต่เราไม่อนุญาตนะบางที ก่อนที่จะมีปืนปากกา
พี่ไอ้ ซื้อมาจากไหน
ไม่รู้ไอเตอร์ให้อันนี้เราจะมีปืนปากกาเราต้องมีลูกกระสุน เดี๋ยวเราทำการเอาออกหนึ่งลูกใช่ขา โอเคมาเดี๋ยวเราไปเล็งที่ขาน้องซ้ายแล้ว มีลูกตรงนี้ใช่ไหมนี่คือ EP ที่5นะซัดเข้าไปแต่ไม่ต้องสามลูกซัดแค่นี้พอชุบ ทราย ขามึงเนี่ย ขาวใช่ไหมเฮ้ยนั่งดีๆขามึงขาวนักใช่ไหม มือออก
ไม่โดน
ลูกแล่น
เล่น
เอาเหี้ย
เอาใหม่ใจ หาเลข7ก่อนหาเลข7เลข7
มา ไม่โดนนะแต่ครั้งนี้ สัมภาษณ์ เจ็บหรือไม่เจ็บครับ เอาตามตรง และขอ3พยางค์กับ คำนี้หน่อยครับ มันเจ็บมาก ขอ3พยางค์กับที่โดนยิงไปเมื่อกี้หน่อยฮะ
มันเจ็บมาก
เจ็บถึงกับชีวิตนะโอ้โถโถโถ
ดูไม่เด้ง
รายการ NTRO ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้
ไม่ได้
สวัสดีครับ
ไม่ได้